พร้อม พร้อม เอามือลง พร้อม สามสี่
การทำงานต้องปล่อยให้อิสระบ้างแต่เป้าหมายเดียวกัน ทำไมต้องบอกให้คนอื่นทำเหมือนเราอ่ะทำไมจะไม่ทำงานถึงเที่ยงคืนเฮ้ยฉันไม่ต้องเที่ยงคืนหรอก4 โมงฉันก็จบแล้วเพราะของฉันฉันทำไว้เรียบร้อยเลย อย่าไปพูดว่าใครต้องทำงานเหมือนตัวเองเราไม่มีครอบครัวเราอาจจะไฟเต็มที่แต่คนอื่นเขามีลูกมีสามีมีครอบครัวมีภรรยาแต่เอาเป็นว่าเป้าหมายต้องถึง
ก็การมาทำ OD ครั้งนี้นะครับ ก็เกินตามที่เราคาดหวังนะเป็นการมาทำกิจกรรมข้างนอก ซึ่งให้มุมมองแง่คิดที่เราอาจจะไม่ได้จากตอนเราทำงานนะ เป็นเรื่องที่เราลืมไป มันได้มีการสร้างความสามัคคี แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่ากำลังใจอ่ะมันต่อเต็มให้กันได้นะฮะถ้าเราอยู่ในทำงานเราอาจจะไม่มีโมเมนต์ตรงนี้ แต่ว่าพอเรามาข้างนอกเราจะเห็นมุมที่สามารถที่จะให้เราขับเคลื่อนทำงานได้
ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้ความรู้มากมายหลายอย่างนะครับ อยากให้ทุกคนนำความรู้ที่ได้มาในครั้งนี้กลับไปพัฒนาองค์กรของเราให้เต็มที่นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษากันในองค์กรได้นะครับ และขอให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่มีความสุขในการทำงาน และทำให้ TYD ของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
ก็อยากบอกว่าตัดสินใจไม่ผิดจริง ๆ ที่มา OD รอบนี้นะคะ นอกจากความสนุกแล้วเรายังได้เกร็ดความรู้มากมายนะคะ ที่อาจารย์ได้สอดแทรกเข้าไปเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีความสุขกับการทำงาน การทำงานเป็นทีม การรู้รักสามัคคีในทีมค่ะ
ก็จากการที่ได้มาทำกิจกรรม OD นะคะ ก็จะเห็นว่าทุกคนก็มีความสุขได้มา relax นะคะ หลายๆ คนก็จะได้กลับไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริการนะคะ เด็กๆ น่าจะได้ความคิดใหม่ๆนะคะ จะเปิดใจกว้างขึ้น น่าจะมีการทำงานร่วมกันที่ดีขึ้นนะคะ รู้ว่าการที่เราทำงานที่ดีเนี่ยเราจะต้องเปิดใจ ต้องรู้ว่าเพื่อนๆเราเนี่ยมีความคิดหรือความรู้สึกอย่างไร ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ คิดว่าจากการทำกิจกรรม OD ในวันนี้คาดหวังว่าเด็กๆกลับไปคงมีความสุขกับการทำงานและร่วมกันพัฒนาองค์กรให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันนะคะ